ทำไมเราต้องทำ Influencer Marketing เรามาดู Customer Journey กันก่อนนะครับ ตัวเนี้ยคือการเดินทางของลูกค้ามันเป็นยังไง การเดินทางของลูกค้ามันจะเริ่มจากเราเนี่ยกระตุ้นความต้องการของลูกค้า พอเขามีความอยากเนี่ยเราก็ทำให้เขาอะรู้จักสินค้าเรา พอเขาเริ่มสนใจเขาก็ซื้อ หรือถ้าเขาไม่ซื้อนะครับ เขาก็อาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ไปค้นหาข้อมูลทาง Google บ้าง ทาง TikTok ทาง IG หากเขาซื้อแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการบริการหลังการขาย มาที่ Customer Journey หรือ Sale Funnel หรือว่า Purchase Funnel นะครับ TikTok ใน Shopee ซึ่งผมเนี่ยยึดพื้นที่ดังกล่าวที่ผมพูดไปอ่ะหมดแล้ว คน search ไอซอสกิมจิเนี่ยมันก็จะขึ้นแต่ของผมอ่ะ มันก็เลยเป็นสิทธิ์ที่ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยซื้อของผมถูกไหมครับ ลองนึกดูนะครับ ถ้าเรายิง ad เนี่ยช่วยอะไร ช่วยกระตุ้นความอยากก็จริง ช่วยให้คนเนี่ยรู้จักสินค้าเราก็จริง แต่จะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องถูกไหมครับ แถมเราเนี่ยยังต้องทำคอนเทนต์เอง ไปแต่งรูปเอง ถ่ายรูปเองทำคลิปเอง ไลฟ์สดเอง เราก็ต้องขายเองตอบเอง แต่ถ้าเราจ้าง influ เนี่ยหรือเราให้เขาช่วยรีวิวเนี่ยคือมัน full funnel เลยไงคือมันทั้งกระบวนการเลย เขาช่วยเราทุกทางเลย หน้าที่ของเราก็คือเราเนี่ยเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปพัฒนาสินค้าและบริการของเรา รวมถึงระบบหลังบ้าน ระบบแพ็คระบบพนักงานให้มันดียิ่งขึ้นแค่นั้นเองครับ